สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ วันนี้มีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า1คัน ในส่วนของรุ่น Cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะ นี่แคมเปญเล้าใจแบบนี้นะ เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะ ดูรถสวยๆให้จบก่อนนะ มาดูสเปคของตัว Cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งที่จัดให้ลูกค้าวันนี้ ในส่วนของทางด้านหน้า ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่เลยนะครับ ทางด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวนะฮะอันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติม ใครอยากได้นะครับ สั่งผมได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้า ออกแบบใหม่ดีไซน์ 2022 นะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนติดตลาดไปแล้วณตอนนี้นะ ในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งวันนี้นะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 4 นิ้วมาพร้อมกับตัวแม็กแต่งออฟลึกสวยงามกันเลยทีเดียวอ่ะใครชอบสายลุยนะครับ ในส่วนของสายซิ่ง สายลุยนะครับ สายทำกินนี่เลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ แคปเอาไปวิ่งใช้งานได้นะ นี่ในส่วนของตัวแม็กออฟลึกแบบนี้เลยนะแม็กเวลนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นออฟลึกพิเศษนะ ในส่วนของยางนะครับ ขนาด 245 และ 275 ขนาดแม็กหน้า 9.5 หลัง 10.5 นะ ในส่วนของตัวครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีแดงลูกค้าสั่งจัดสวยนะครับ ตัดกับสีดำได้แบบลงตัวเลย มาดูในส่วนของแม็กทางด้านท้ายนะ ออฟลึกๆกันเลยนะ ใครชอบแบบลึกๆนะ แบบนี้เลย โอ้โห สวยงามกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของตัวแม็กออฟลึกแบบนี้ มาพร้อมกับตัวครอบดุมน็อตล้อสีแดง ตัดกับสีดำสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ โหลดหลังแบบเตี้ยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อการตัดสินใจในส่วนของตัวรุ่น S คันนี้นะครับ รอรถนานเกือบ 3 เดือนแล้วนะ ใครที่จองกับผมไว้นะครับ อดใจรอนะครับ ได้รถแน่นอนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้กำลังการผลิตนะครับ เร่งการผลิตออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะได้รถน้อยหน่อยเนาะ แต่ก็ได้รถแน่นอนนะในส่วนของไฟท้ายเป็นโคมแดงแบบนี้นะครับ มีเส้นสายลายสายฟ้านะ มือเปิดจะเป็นสีดำแบบนี้ นี่ คันนี้นะครับไม่ได้มีดีที่ในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งนะ บอกได้เลยนะครับ ลูกค้าสั่งในการนะครับสั่งท่อนะครับ ของเปียท่อไอเสียของดีเมืองนครสวรรค์นะวัยรุ่นที่ออกกับผมไปรู้ดีนะครับ ของเขาเสียงดัง เสียงเพราะเสียงทุ้ม พุ่งทะยานอ่ะดีหมดเลยทุกอย่างนะอ่ะมาดูในส่วนของตัวท่อนะครับ ออกปลายไทเท นี่สวยงามกันแบบนี้เลยนะครับ ยิงตรงถึงด้านหน้าเลยนะครับ งานเขาดีนะครับ แล้วบอกได้เลยนะครับ อัตราการเร่งต่างๆนะครับ ดีขึ้นตอบสนองดีขึ้น นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่เลย ในส่วนของตัวแม็กซิ่งนะ ร้าน MJ ตรงข้ามกับแมคโครนะ แม็กพร้อมยางบอกได้เลยนะครับ ราคาเขาเล้าใจน่าดูเลยนะครับใน ในส่วนของตัวแม็กซิ่งนะครับที่จัดวันนี้นะครับเป็นของร้าน MJ นะครับ MJ นครสวรรค์ตรงข้ามกับนะครับแมคโครนครสวรรค์นะครับใครที่มองหาแม็กสวยๆยางดีๆนะครับแวะเข้าไปหาเขาได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าราคาสุดคุ้มนะครับของดีด้วยของสวยด้วยนี่นะครับออกรถทุกคันนะครับก็จะติดที่ร้านเขานะครับมีปัญหาอะไรเข้าไปหาเขาได้เลยนะครับไม่ว่าจะโหลดเตี้ยตั้งสูงส่งล้อได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นในส่วนของคันนี้นะฟังดีๆนะครับในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้รับรถจ่ายเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับ 13,900 บาทนะครับได้แบบนี้นะครับของแถมแบบนี้แม็กแบบนี้จัดทรงแบบนี้รับท่อดังไปอีกหนึ่งที่นะท่อดังเมืองนครสวรรค์ของเปียท่อไอเสียนะครับนี่เลยนะครับใครสนใจออกรถนะครับทักหาผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับใครติดเรื่องเอกสารนะครับอาชีพต่างๆนะครับแนะนำนะครับทักมาหาผมด่วนเลยนะครับผมสายดันสายปั้นเอกสารให้กับทุกคนนะครับต้องออกได้นะครับแล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะออกรถกับผมได้นะเพียงทักเข้ามาหาผมนะครับบริการถึงที่เซ็นสัญญากันถึงหน้าบ้านส่งมอบกันถึงบ้านเลยนะครับ <laughs> ใครสนใจทักหาผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับโทรด่วนได้เลย 0819713914 นะครับแล้วพบกันในส่วนของคลิปหน้านะมีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวเพิ่มเติมแล้วก็จะพารถคันนี้นะครับไปหาเจ้าของใหม่แล้วนะครับสวัสดีครับ